ครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ แต่ละตัวนะครับ Synchronize นะครับ ก็จะให้ตัว 52 นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งเป็น host นะครับ ผมต้องจำให้ได้ ก็ทำการเปิดแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ เห็นหรือเปล่าครับ เห็นเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเปิดไฟกัน โอเค 3 2 1 นะครับ ต่อมาเราจะทำการ synchronize นะครับ มันจะโฟกัส นี่ฮะ F52 นะครับ ก็คือตรงกลางผมจะเอาเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักนะครับ ก็ทำการนะครับ ไปที่คำว่าตั้งค่าตัวนี้ครับ setting จะเป็นตรงนี้นะครับ หาคำว่า synchro group ตัวนี้นะครับ ตัว S นะครับ แตะเข้าไปครับ อันนี้ออกจากกลุ่ม เราก็จะสร้างกลุ่มขึ้นมา สมมุติว่าผมสร้างกลุ่มหนึ่งนะครับ sync กลุ่มหนึ่ง แล้วก็ผมตั้งเป็น set as host นะครับ มันจะเป็นบางเครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น host ก่อน เป็นเครื่องหลัก แล้วก็ submit ครับ เรียบร้อยครับผม ต่อมานะครับ แล้วก็เปลี่ยน Wi-Fi เครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับ สองเครื่องนี้ ทำการไปที่ตั้งค่ามือถือ ไหนล่ะ แล้วก็เปลี่ยน Wi-Fi นะครับ จำให้ได้นะครับว่า Wi-Fi ตัวไหน ผมเอา 51 ก่อน F56 Wi-Fi แรกนะครับ เชื่อมต่อเสร็จปุ๊บนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า ทำการเปิดแอปขึ้นมาครับ เป็น F56 แล้วนะครับ เห็นไหมครับ F56 นะครับ ผมทำการเปิดเลย ปุ๊บ เครื่องไหน เครื่องนี้นะครับ ทำการเปิดเรียบร้อยนะครับ ก็ setting แล้วก็ไปตั้งค่าเครื่องนี้ครับ synchronize ไปที่กลุ่มที่ 1 ถ้าเป็น host ก็ปิดซะนะครับ แล้วก็ submit success ต่อมาครับก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เชื่อมต่อเครื่องนี้นะครับ ผมก็ทำการ ตั้งค่าแล้วก็เลือก Wi-Fi อีกตัวหนึ่ง เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ก็ไปที่แอปเหมือนเดิม ทำอย่างนี้ประมาณ 6 ครั้งนะครับ 6 เครื่อง 6 ครั้งเลย ก็ synchronize นี่ นะครับก็ submit เลยนะครับ แล้วก็ลองทำการเปิดดูเปิดใช่เครื่องนี้ป่ะอ๋อใช่ เรียบร้อยเห็นไหมครับ เริ่ม synchronize กันไหมนะครับ ทีนี้2ตัวนี้ sync กันแล้วนะครับ มาลองตั้งค่าดูมันมาหรือยัง อ๋อนี่มันยัง ไม่เข้ากลุ่มนะครับนี่ฮะ ถ้ายังไม่เข้ากลุ่มมันก็จะไม่ขึ้นภาพมานะครับถ้าทำการ เข้ากลุ่มหนึ่งกันแล้วก็ submit เรียบร้อยครับ นี่ เรียบร้อยครับผม ทำการเข้ากลุ่มเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับเราก็ไปที่ เครื่องหลักก็คือเครื่อง host ของเราคือเครื่อง F52 นะครับ F52 ต้องจำให้ได้นะครับว่า Wi-Fi ชื่อตัวอะไร โอเค แล้วก็ไปที่ตรงไหนอีก ไปที่แอปครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับทนดูนิดนึงนะครับอันนี้ปรับแสงสว่างนะครับปรับมุมเอียง มุมตั้งมุมองศานะครับ ผมบอกที่มันจำเป็นแค่นี้นะครับ นะครับ เราต้องการภาพให้มันวนกันตัวนี้นะครับไปมันพร้อมกันนะครับ จะเป็นพร้อมกันเลยนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็วิดีโอที่จะนำเข้ามานะครับ สมมติว่าวิดีโอทีละนะครับ TII เนี่ย มันต้องเป็นวิดีโอหนึ่งวิดีโอตัวเดียวกันสองชื่อเหมือนกันนะครับ ผมโหลดวิดีโอตัวนี้นะครับเข้าเครื่องหนึ่งเข้าเครื่องสองแล้วก็เข้าเครื่องสามนะครับ ต้องมีวิดีโอตัวเดียวกันแล้วก็ชื่อเดียวกันนะครับเวลาวิดีโอเดียวกันแต่ชื่อคนละชื่อเดียวกันแต่วิดีโอคนละตัวมันก็จะแสดงไม่เหมือนกันนะครับแสดงเหมือนกันแต่ว่าภาพจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นตัวนี้ นะครับเป็นภาษาไทยอันนี้ภาษาอังกฤษนะครับแต่ชื่อเหมือนกันนะครับ เวลาเราอัปโหลดเราก็ต้องดูด้วยนะครับผมเห็นไหมฮะ นี่ตรงนี้ นะครับอันนี้คือการติดตั้งนะครับ <coughs> ส่วนการอัปโหลดวิดีโอนะครับ ทุกคนก็จะเห็นตัวบวกตัวนี้นะครับเครื่องหมายบวก เราสามารถไปที่ local ก็คือเราสร้างไว้ในแอปแล้ว หรือว่าจากอัลบั้มมือถือเราทั้งภาพทั้งวิดีโอได้หมดนะครับ เนี่ยวิดีโออย่างเงี้ยเราได้เอาใส่ได้นะครับ จากมือถือเราก็ add ขึ้นมามันก็จะขึ้นโชว์นะครับ ก็เป็นการติดตั้งนะครับ เชื่อมต่อแบบคร่าวๆนะครับอ๋ออย่าลืมครับ ถ้าเราตั้งค่า host แล้ว ถ้าเราต้องการแสดงเดี่ยวนะครับทำการปิดเหมือนเดิมครับ ออกจากกลุ่มนะครับ สมมติว่าออกจากกลุ่มไปที่ setting นะครับ ไปที่ตรงนี้ครับ ออกจากกลุ่ม แล้วก็ไปที่ ungroup นะครับ แล้วก็ submit นี่เราก็จะออกจากกลุ่มได้นะครับ ออกจากกลุ่มเสร็จปุ๊บ <coughs> เราก็จะแสดงวิดีโอได้อิสระเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกันละคราวนี้นะครับ ก็ทำเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ ผมเวลาออกจากกลุ่ม ก็มีเพียงแค่นี้ครับ การใช้งานแบบง่ายๆครับสวัสดีครับ